นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ห้า อันดับรถเกียร์ออโต้ป้ายแดงราคาถูกที่สุดปี สองพันยี่สิบ ถ้าจะให้พูดถึงการขับรถในปัจจุบันในกรุงเทพหรือจังหวัดใหญ่ๆ มักจะเจอปัญหารถติดกันทุกวัน การจะขับรถเกียร์ธรรมดาในขณะรถติดทุกวันนั้น สุขภาพคงเข้าข่ายไม่สู้ดีนักแน่ๆ ต้องเหยียบคลัตช์กันจนขาล้าเลยทีเดียว และคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็ขับรถเกียร์ธรรมดากันไม่ค่อยเป็นแล้ว รถเกียร์ออโต้หรือรถเกียร์อัตโนมัติในอดีตมักจะเป็นรถราคาแพง หรือรถรุ่นท็อปของรุ่นนั้นๆ มาจนถึงยุคปัจจุบัน รถเกียร์ออโต้กลายเป็นของธรรมดาสามัญมาก มีให้เลือกในทุกรุ่นไม่เว้นแม้แต่รถราคาถูก ก็มีให้เลือกซื้อเลือกใช้กัน ในวันนี้ทาง Car of Know ขอจัดห้าอันดับรถเกียร์ออโต้ป้ายแดงราคาถูกที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบ มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันครับ อันดับที่หนึ่ง Suzuki Celerio จี แอล ซี วี ที ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท Suzuki Celerio รถอีโก้คาร์น้องเล็กจาก Suzuki ที่ขายในบ้านเราชูสามจุดเด่น ด้วยห้องโดยสารกว้างขวาง ตัวหลังคาสูง ให้สมรรถนะเกินตัว ประหยัดน้ำมันเป็นดีเยี่ยม สูงถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร หกสิบแปด แรงม้า และเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที อุปกรณ์มาตรฐานเด่นๆ กุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ล้อกระทะ สิบสี่ นิ้วพร้อมฝาครอบ อันดับที่สอง Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท Nissan March จัดเป็นอีโก้คาร์รุ่นแรกของไทยที่ผลิตขายอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจุดเด่นที่ขนาดตัวรถเล็ก ภายในกว้างขวาง นั่งสบายขับง่าย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ประหยัดน้ำมันได้สูงถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อุปกรณ์มาตรฐานเด่นๆ ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี สปอยเลอร์หลัง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท เบาะนั่งด้านหลังพับ หกสิบ สี่สิบ เครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมลำโพง สี่ ตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และล้อกระทะขนาด สิบสี่ นิ้ว พร้อมฝาครอบ อันดับที่ สาม Honda Brio V ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท Honda Brio Eco Car อเนกประสงค์ ห้า ประตู ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว คุ้มค่าในการใช้งาน ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ เปิดตัวออกมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี สองศูนย์ อุปกรณ์มาตรฐานเด่นๆ แอร์อัตโนมัติ เครื่องเสียงแบบ ทู ดี ไอ เอ็น พร้อม ยู เอส บี สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกไฟฟ้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบกุญแจนิรภัย และล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้ว อันดับที่ สี่ Nissan Almera Turbo S ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Almera จัดเป็นอีโคคาร์ขนาด สี่ ประตูรุ่นแรกของไทย ที่ยังมีขายอยู่ในปัจจุบัน มาในรูปแบบเรขาคณิต สื่อถึงอารมณ์ Emotion Geometry มีองค์ประกอบที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ เช่นกระจังหน้าแบบ V-Motion ไฟหน้าไฟท้าย ทรงบูมเมอแรง เสาหลังคาที่ถูกยกขึ้น Kick Up Car Pillar และหลังคาแบบลอยตัว Floating Roof เครื่องยนต์สมรรถนะดี เร่งแซงได้ทันใจในรหัส เอช อาร์ เอ โอ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และให้อัตราเร่งความเร็วสูงจากแรงบิดแบบต่อเนื่อง ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ อิเล็กทรอนิกส์ ซี วี ที พร้อม D-Step Logic อุปกรณ์มาตรฐานเด่นๆ กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัติ Virtual Dynamic Control เทคโนโลยีออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบกุญแจ Immobilizer และล้อกระทะเหล็ก สิบห้า นิ้ว อันดับที่ ห้า Suzuki Swift จี เอ ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki Swift รถอีโคคาร์รุ่นใหม่จากค่าย Isuzu ที่นำพาความสปอร์ตมาอย่างเต็มที่ ทั้งภายนอกและภายใน โดดเด่นด้วยม่านวัดแบบสปอร์ต เบาะนั่งแบบสปอร์ต ช่องเก็บของมากมาย พร้อมพื้นที่เก็บของด้านหลังที่มากถึง สองร้อยหกสิบห้า ลิตร มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร แปดสิบสาม แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที อุปกรณ์มาตรฐานเด่นๆ ไฟท้าย แอล อี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control ระบบ Idling Stop และล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมฝาครอบ รุ่นนี้ไม่มีวิทยุมาให้ แต่มีลำโพงคู่หน้าให้